สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามชมซีรีส์จีนเป็นเพื่อนกันนะคะก็จบไปเรียบร้อยแล้วจริงจบไปได้พักหนึ่งแล้วค่ะสำหรับซีรีส์จีนแนวปัจจุบันนะคะเรื่องปลูกรักพักใจใต้ต้นมะกอกขาวนะคะบอกเลยว่าเรื่องนี้ฝีมือการแสดงนะคะของดาราทุกท่านโดยเฉพาะคุณเฉินเจ๋อหยวนแล้วก็คุณเหลียงเจี๋ยของพวกเรานะคะเก่งมากเลยค่ะเรื่องนี้อยากจะให้ได้รางวัลจังเลยอะนะคะทีนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าในเวอร์ชันละครนะคะหรือว่าซีรีส์เนี่ยคือมันจบได้แรงแบบ คือแรงเป็น bad ending ที่แรงมากๆเลยนะคะจบแบบไม่ให้ความหวังใดๆเลยกับผู้คนนะคะคนที่ดูเรื่องนี้บอกเลยว่าเออก็อาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีความฝังใจแล้วก็คนที่แบบเออ sensitive มากๆนะคะจมดิ่งได้ง่ายอะไรเงี้ยอย่าดูเรื่องนี้เพราะว่ามันจะหดหู่มากแต่ถ้าถามว่าท่านใดที่ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะเป็นอีกหนึ่งบทละครซึ่งมีนวนิยายต้นฉบับซึ่งถือว่าซาบซึ้งมากๆเลยนะคะก็สามารถจะมาดูได้เพราะว่าเรื่องนี้ดีจริงๆนะเพื่อนๆการันตีเลย <laughs> การันตีว่าดีนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ใจแข็งหน่อยก็ควรจะดูแบบควรจะดูเรื่องนี้ค่ะแล้วก็สำหรับเรื่องนี้นะคะเพื่อนๆที่อยากรู้ตอนจบของนวนิยายอย่างจริงๆเนี่ยแอดหวานเล่าไว้ด้วยในอีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อนๆไปเปิดฟังกันได้นะคะซึ่งตอนจบในนวนิยายเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยังมีความหวังเพื่อนๆเพราะว่าทั้งคู่นะคะเขาก็ได้ทำในสิ่งที่คือเป็นทั้งอาสาสมัครเป็นทั้งแบบคือทำประโยชน์ต่อสังคมถึงแม้ว่าตัวเองนั้นนะคะจะได้รับบาดแผลจากการเป็นอาสาสมัครจากการทำงานในจุดนั้นๆคือมันเป็นเรื่องของสงครามนะคะเพื่อนๆมันก็จะทิ้งปมไว้ในใจแล้วก็บาดแผลทั้งทางใจแล้วก็ทางกายให้กับพระเอกแล้วก็นางเอกของพวกเราแต่ว่าพวกเขามีทายาทมีทายาทซึ่งเป็นลูกซึ่งไม่ได้มีอาการใดๆที่ที่ติดมาจากคุณพ่อคุณแม่เลยเพราะฉะนั้นลูกของพวกเขาเป็นอนาคตที่สดใสนะคะแล้วก็จะเป็นผู้ที่ดูแลต้นมะกอกขาวของคุณพ่อคุณแม่ของเขาต่อไปอีกนะคะคือมันยังมีความหวังมันยังมีความหวังแต่พอมาเจอในเวอร์ชันละครนะเพื่อนๆมันทำให้พวกเราอะคิดว่าแม้กระทั่งทายาทก็ไม่มีแล้วก็แม้กระทั่งทั้งคู่นะคะสามีภรรยาก็คือพระเอกกับนางเอกก็คือคือคงจะไปแล้วก็จบชีวิตของกันและกันไปตามคำสัญญาที่เคยมีไว้ในช่วงแบบตอนต้นๆเรื่องนะคะในตอนที่ไปปลูกต้นไม้ต้นมะกอกขาวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้ดิ่งลงมากเลยล่ะค่ะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยก็ต้องให้ความเคารพเหล่าบรรดาผู้ที่ทำงานนะคะอาสาสมัครเหล่านี้แล้วก็ผู้ที่อยู่ใน หน้าที่แล้วก็ในเครื่องแบบนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะมีการพูดบาๆไปเนาะมันมันมีบางคนที่แบบเป็นคนที่ประพฤติตนไม่ชอบเราก็ว่ากันไปส่วนส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้ที่เป็นตำรวจทหารแล้วก็อาสาสมัครเราก็ต้องให้ความเคารพพวกเขานะคะ พวกเขามีใจสาธารณะมากเลยค่ะ โดยเฉพาะนะคะผู้ที่อาสาแล้วก็ให้การสนับสนุนนะคะ เพื่อประเทศชาติที่กำลังอยู่ในภาวะสงครามเนาะอย่างในเรื่องนี้นะคะ พวกเขาต้องเสี่ยงชีวิตโดยที่ไม่แสวงหาชื่อเสียงหรือว่าเงินทองค่ะ ก่อนที่จะได้พบนะคะกับซ่งหรันเหลียงเจี๋ยรับบทซ่งหรันนะคะ ทางด้านหลี่จ้านหรือว่าเฉินเจ๋อหยวนเนี่ยเคยเดินทางไปที่ตงกัวมาก่อนค่ะ แล้วก็ประเทศที่ใกล้เคียงมากกว่าหนึ่งครั้งนะคะ ไปทำหน้าที่อาสาสมัครนะคะกำจัดทุ่นระเบิดค่ะเพื่อนๆเขาเป็น professional ด้านนี้นะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพขนาดไหนเนี่ยทุกครั้งมันไม่ใช่มีแค่ครั้งเดียวที่เป็นงานที่เสี่ยงแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็ย่อมมีบางงานบางบางโปรเจกต์หรือว่าบางครั้งที่มันที่มันพลาดก็มีค่ะ เอาล่ะนี่ว่ากันว่านะคะการทำความดีนั้นจะเป็นสิ่งเสพติดอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะพระเอกของเราก็ทำอยู่บ่อยๆ คนที่ทำก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ผู้ทำความดีคือคนดีที่ทำความดีจนแบบติดได้ง่ายๆ นั่นก็คือพระเอกลีจ้านของพวกเรานะคะ งานกวาดล้างทุ่นระเบิดนั้นนะคะ ก็ยิ่งเป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถของพระเอกของพวกเรา แล้วก็มันเรียกได้ว่าทุกๆงานมีอันตรายมากอ่ะมีอันตรายมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เมื่ออยู่ในสถานการณ์หรือในประเทศประเทศหนึ่งมาเป็นเวลานานแล้วเนี่ยคนผู้นั้นนะคะก็จะมีความรู้สึกถึงการบูรณาการ แล้วก็เป็นเรื่องปกติที่แบบเออเห็นทุกอย่างมันดีขึ้นหรือว่าทุกอย่างคือสิ่งที่มันมีความผูกพันไปเองโดยปริยายนะคะ ก็คือมีจิตอาสาที่จะช่วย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 ไปอย่างนั้นแหละค่ะ ทีนี้เมื่อเห็นว่ามันเสื่อมลงนะคะ ก็ทำให้คุณนั้นไม่อยากที่จะจากไป เพราะยังมีความเชื่อว่า คือยังมีความเชื่อว่าจะสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ทำให้ประชาชนอย่างน้อยเด็กผู้ใหญ่เอ่อเด็กนะคะ คนชราคนแก่ผู้หญิงอะไรเงี้ยยังคงแบบมีชีวิตรอดได้หรือว่าผู้ชายคือขอแค่พวกเขาปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้ทางด้านหลี่จ้านนั้นน่ะจะต้องแบบกลับไปที่ตงกัวบ่อยมากเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าหลังจากที่เขาประสบปัญหาจากจากการทำงานมาแล้วเนี่ยจากการเป็นอาสาสมัครกู้ระเบิดเนี่ยนะคะ เขาเป็นเอ่อ P พี ที เอส ดี ค่ะเพื่อนๆเขาแบบยังไม่ทัน recovery อย่างสมบูรณ์เลยนะคะ แต่พอเขารู้ว่าตงกัวเกิดเรื่องอีกแล้ว เขาก็กลับไปอีกอ่ะเพื่อนๆ ระหว่างที่เขาป่วยแล้วก็รักษาตัวนะคะ เขาเรียกได้ว่า มันระบบในร่างกายมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สมองสมองอะไรเงี้ยค่ะ ก็แก้วเขาก็ใช้เพียงแค่แก้วกระดาษเท่านั้น คือทุกอย่างมันสื่อออกมาแบบแบบน้ำตามันไหลเองอะดูแล้วน้ำตาไหลเลยนะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จำแก้วของตัวเองไม่ได้นะคะ แล้วก็เอ่ออาการที่แบบต้องปิดม่านนะ ปิดม่านเพราะว่ากลัวแสงแดดอะไรประมาณนี้เข้ามาเข้าสู่สายตาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วการรับประทานอาหารนะคะ มันก็ทานแล้วมีความอาเจียนมันเป็นอาการของข้างเคียงเนาะอาจารย์เอ่ออาการผลกระทบจาก พี ที เอส ดี นี่แหละเพื่อนๆ แล้วนอกจากนี้เขาก็เขาก็จำไม่ได้เนาะว่าเจียงหลินน่ะคนที่แบบเขาก็สนิทแล้วก็แบบผูกพันมากเอ่อคุณเจียงหลินนะคะ ตัวละครตัวนี้รับบทโดยคุณหวังจวดเฉิงค่ะ ก็จำไม่ได้ว่าเออเขาตายได้ยังไงนะคะ เสียชีวิตได้อย่างไร ก็เป็นอะไรที่พวกเราเห็นแล้วก็มันน้ำตาไหลเองอะเพื่อนๆบอกเลย มันมีจริงๆนี่มันเป็นแบบเรื่องจริงเนาะที่ไหนมีสงครามมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องไม่สนับสนุนให้เกิดความรุนแรงนะคะ สงครามไม่เอาเด็ดขาดที่ต้องใช้ปืนใช้ระเบิดนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ต่อมานะคะ ทางด้านของเอ่อเรื่องราวของอะไรนะเอ่ออวัยวะเอออวัยวะค่ะ พี ที เอส ดี นี่ก็พระเอกของพวกเราก็ตามองไม่เห็นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ จุดนี้ก็นางเอกของพวกเราก็เช่นเดียวกันค่ะซ่งหรันเองนะคะ ก็เกือบจะตาบอดหลังจากที่เห็นเหตุการณ์ระเบิด แล้วก็ภาพนะคะที่เธอถ่าย เธอมีชนะรางวัลด้วยนะคะ แต่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงก็เข้าใจได้เลยถึงอารมณ์ของตัวละครเนาะซ่งหรันนะสงสารเล่นดีมากเลยนะคะ คุณเหลียงเจียแล้วก็หลังจากที่ได้รับแบบคำวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะนะคะ จากภาพถ่ายของตัวที่ของตนที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็ทำให้นางเอกของเราตระหนักได้ว่าเออนางอะสนใจแต่การถ่ายรูปเท่านั้นเอง แล้วก็มัวแต่คิดเรื่องของอะไรนะ ประโยชน์ใช้สอยมากเกินไปนะคะ ภาพนี้มันสวยงาม แต่มันก็บ่งบอกเหมือนกับเออมันมีแต่ความตายอะไรประมาณนี้ค่ะทีนี้หลังจากนั้นนะคะ พระเอกนางเอกได้พบกันอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศจีนนะคะ ตอนแรกพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่อยากให้อีกฝ่าย คือแต่ละคนไม่อยากให้อีกฝ่ายกังวลเกี่ยวกับตัวเองค่ะ ดังนั้นพวกเขาจึงปกปิดความเจ็บป่วยของของแต่ละคนเอาไว้นะคะ เพราะกลัวว่าจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีปัญหาค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ที่ตงกัวเนี่ยมันก็เป็นสถานที่ที่น่าเศร้ามากๆสำหรับซ่งหลันนะคะ เธอนั้นไม่มีความมุ่งมั่นแล้วก็แล้วก็คือเธอเป็นแค่แบบเออนักข่าวเป็นนักถ่ายภาพเป็นนักข่าวอะไรแบบเนี้ยเธอไม่ได้ไปเป็นอาสาสมัครแบบหลี่จ้าน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คือเธอนั้นน่ะพอหลังจากออกมาจากตงกัวแล้วเธอไม่ได้อยากจะกลับไปนะคะ เธอถึงกับต่อต้านการกลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งด้วยซ้ำไป แต่ว่าด้วยจรรยาบรรณวิชาชีพของเธอในฐานะของนักข่าวนะคะ ในแนวของนักข่าวงานสาธารณะอะไรแบบนี้ แล้วก็ด้วยความห่วงใยที่มีต่อคนรักของเธอก็คือหลี่จ้านนั่นเอง คือเรื่องของส่วนตัวด้วยเนาะ ดังนั้นก็เลยทำให้ทางด้านนางเอกของเราเลือกที่จะกลับไปที่นั่นอย่างกล้าหาญนะคะทีนี้ก่อนที่หลี่จ้านแล้วก็ซ่งหรันจะได้รับบาดเจ็บเพิ่มอีก ในฐานะผู้ชมอย่างพวกเรานะคะ พวกเราก็ได้เห็นเออมีตัวละครที่พวกเราก็เออชอบพวกเขาอะมากมายหลายคนเนาะก็จากไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยการเสียชีวิต หรือว่าบาดเจ็บแบบสาหัสนะคะ จากมุมมองของตัวในละครที่เล่นผ่านเวทีผ่านหน้าจอมาอะไรแบบนี้โอ้ยพูดติดๆขัดๆ มันเศร้าเพื่อนๆ วันนั้นนะร้องไห้เออวันที่จบร้องไห้จนอัดเสียงเนาะอ่านนิยายไม่รู้เรื่องเลยเพื่อนๆเสียงอู้ไปหมดเลยนะคะร้องแบบ ร้องเยอะมากอ่ะร้องแบบไม่เคยรู้สึกว่าชีวิตตัวเรา <laughs> มันจะมาเศร้าอะไรอย่างนี้นะคะ คือเศร้าเพราะละครเพื่อนๆ คือจะบอกว่าด้วยชีวิตจริงอ่ะไม่ได้ร้องไห้เลยนะคะ แต่พอดูละครเรื่องนี้นะร้องใหญ่เลยอ่ะร้องเหมือนแบบถ้าพูดภาษาไม่ค่อยจะเออไม่ค่อยจะสร้างสรรค์ก็คือร้องเหมือนอะไรอะไรคนสนิทของพวกเราแบบเออไปสวรรค์อะไรประมาณนี้เลยนะคะเอาล่ะทีนี้อ่ะกลับมาที่เรื่องนี้นะคะ ต่อมานะคะก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะในตัวของคนจำนวนมากเลยนะคะ ตัวละครเอ่อเซินเซินเป่ยเซินเป่ยใช่ไหมคะเซินเป่ยก็ถูกพักงานค่ะ จึงได้เดินทางไปที่ตงกัวด้วยจุดประสงค์ที่จะไปคว้าตัวแฟนนะคะ ไปแข่งขันกับซ่งหรันเพื่อเพื่อไปถ่ายรูปเพื่อไปทำผลงานเออไปทำไมยะ งงมากเลยอยู่จะไปทำไมหาเรื่องแท้ๆนะคะ แต่ว่าต่อมาเขาก็ได้กลายเป็นนักข่าวสายหนังสือพิมพ์ผู้ทุ่มเทชีวิตให้กับแบบเนี้ยทางตงกัวอย่างไม่เห็นแก่ตัวเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการขโมยผลงานอะไรหรือว่าขโมยของคนอื่น เขานั้นไม่อยากจะมีความสัมพันธ์ด้วยซ้ำค่ะ เขาเลือกที่จะโฟกัสแค่อาชีพการงานเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวละครนะคะเบนจามินเองตัวละครตัวนี้ก็ซึ้งเนาะ เขาเคยเป็นทหารรับจ้างที่รักแต่เงินนะเพื่อนๆ จนกระทั่งเนาะเขามาทำงานที่นี่แล้วก็มีจิตอาสาจริงๆ เขาก็กลายเป็นทหารอาสาสมัครที่เสียสละค่ะ แล้วในที่สุดเขาก็เสียชีวิตนะคะ ที่เมืองนี้ที่ตงกัวเช่นเดียวกัน ขณะที่พยายามจะช่วยเหลือพระเอกหลี่จานของพวกเราค่ะ คนนี้ก็ทำแอดวานนะคะ ทิชชู่เปียกไปหลายหลายผืนเช่นเดียวกันมาที่นะคะตัวละครที่คุณกู่จื่อเฉิงแสดงชื่ออะไรนะซาซาหินปะซาอินนะปะคะเออเปลี่ยนจากนักข่าวที่สนใจแต่เรื่องครอบครัวมาเป็นทหารที่รับใช้ประชาชนด้วยใจจริงนะคะ แล้วก็กลายมาเป็นเพื่อนรักกับเบนจามินค่ะ ซึ่งตอนแรกนะคะเขาเกลียดกันคู่นี้เออเขาเกลียดเบนจามินมากเลยนะคะ ต่อมาหลี่จานนะคะ ถูกจับไปค่ะ แล้วก็ถูกทรมานนะคะ ด้วยพวกหัวรุนแรงค่ะ แล้วก็แหมฉากเนาะถูกตีถูกแบบจับห้อยแบบโหเรียกว่าอะไรดีอะล็อกที่คอด้วยอะแขวนแขวนไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เห็นว่านิ้วหายไปสามนิ้วค่ะ แล้วก็อาการ พี ที เอส ดี ของหลี่จ้านนั้นก็แย่ลงไปอีกนะคะ แล้วก็ต่อมาก็ต้องไปที่โรงพยาบาลตลอดเพื่อรับการรักษาค่ะ ไม่เพียงแต่ต้องพบจิตแพทย์เท่านั้น แต่ยังพบกับแพทย์กระดูกแล้วก็ข้อต่อด้วยนะคะ ทุกสิ่งที่ที่เห็นนะที่เขาเห็นทำให้เขาคิดถึงอะไรดีอะคือคิดถึง นั่นมันเป็นภาพจำอ่ะเพื่อนๆเป็นบาดแผลในจิตใจเขาอะถูกมองอย่างเต็มที่เลยว่าเป็นคนไข้ทางจิตเวชเรียบร้อยไปแล้วนะคะแล้วเขาก็มักจะโทษตัวเองด้วยเราจะเห็นแบบสงสารนะเพื่อนๆไม่เพียงแต่สามารถแบบทำร้ายผู้อื่นได้ง่ายเท่านั้นแต่ยังสามารถทำร้ายตัวเองได้อีกด้วยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ครอบครัวและเพื่อนฝูงนะคะหลี่จานของพวกเราพระเอกเนี่ยก็ส่งตัวเองไปอยู่บ้านพักคนชราเลยค่ะหักดิบไปเลยนะคะพวกเราก็สงสารมากขึ้นไปอีกนะคะคนเพื่อแบบทำงานสาธารณจิตขนาดนี้ <laughs> มันมันไม่ควรจะมีชีวิตแบบนี้ไหมนะทีนี้ต่อมานางเอกของพวกเรานะคะก็แบบเออรักแบบพระเอกมากก็ไปดูแลหลี่จ้านนะคะทีนี้ซ่งหรันเนี่ยก็ จริงๆครอบครัวก็มีความห่วงก็ไม่ได้อยากจะให้ซ่งหรันต้องไปอยู่กับหลี่จ้านหรือแต่งงานผูกพันอะไรแต่ว่าซ่งหรันเธอก็แบบเด็ดเดี่ยวก็เลือกเองอ่ะก็ไปอยู่กับหลี่จ้านก็เรียกได้ว่าไปอยู่ดูแลแล้วยังไม่พอนะคะทั้งคู่ตัดสินใจหนีหนีไปด้วยกันค่ะแล้วก็จริงๆแล้วคำว่าหนีไปด้วยกันเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจะจบแบบมีความสุขใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีภาพเนาะผีเสื้อผีเสื้อ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นผีเสื้อน่ะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโลกวิญญาณนะคะนั่นก็หมายความว่าทั้งคู่ไปสวรรค์แล้วล่ะทั้งคู่ตุยตายไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งณจุดนี้มันก็ยังไงดีล่ะจะบอกว่ามีความสุขพอทั้งคู่ตายไปพร้อมกันเช่นนั้นเหรอแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมันไม่ใช่แบบนั้นสิเพราะว่าจุดประสงค์ของนวนิยายต้นฉบับก็คือว่านะคะชีวิตอ่ะถึงแม้ว่าจะผ่านความยากลำบากผ่านความแบบมีภาวะจิตเวชภาวะซึมเศร้าอะไรมากมายก็ตามนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำไปอ่ะมันจะต้องมีมันต้องมีผลดีต่อชีวิตเขาบ้างเนี่ยอย่างน้อยก็ได้มีความสุขในช่วงที่แบบเอออย่างพระเอกเนี่ยในนิยายเขาก็ยังทันมีลูกเขาได้อยู่กับลูกช่วงหนึ่งอย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยคือเขาอยู่มาได้เกือบสิบปีนะเพื่อนๆหลังจากที่หมอบอกว่ารักษาไม่ได้แต่ก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากนางเอกนะคะแล้วในขณะนั้นพวกเขาก็มีลูกกันแล้วหลี่จ้านน่ะตายไปก่อนนะคะในนิยายเนี่ยภรรยายังไม่ทันตายนะสำหรับซ่งหรันยังอยู่เลี้ยงลูกอยู่นะคะแล้วก็แบบพาลูกมาที่ใต้ต้นมะกอกขาวอยู่เป็นประจำเลยแล้วก็มาภาคภูมิใจคือคือแม่จะเล่าเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจของพ่อเนี่ยให้ลูกได้ฟังตลอดเลยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าอืมก็หลังจากนั้นคือชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆคืออย่างน้อยก็มีทายาทเนี่ย <laughs> แต่ว่าในเรื่องนี้นะคะหลังจากที่พระเอกกับนางเอกไปแล้วแล้วเราก็ได้เห็นผีเสื้ออะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็ถ้าเราอ่านนิยายหรือว่าอ่านหรือว่าดูซีรีส์แล้วเราเห็นผีเสื้อเนี่ยก็ให้เรานึกว่าผู้แต่งหรือว่าทางด้านของทางด้านของผู้ผลิตน่ะเขาต้องการจะสื่อบอกคนดูว่าก็คือทั้งคู่ขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะคะนี่ยังมีภาพอีกค่ะเกี่ยวกับกลับมาที่เบนจามินนะคะซึ่งสองพี่น้องกับซัสซินใช่ไหมคุยกันนะคะไม่กี่นาทีก่อนที่เบนจามินนั้นจะเสียชีวิตไปค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็น้ำตาไหลพรากเลยอ่ะโอ้แบบมัน มันแป๊บเดียวจริงๆเพื่อนๆค่ะไม่รู้หรอกว่าเออแบบแค่หันหลังจากไปแป๊บเดียวอ่ะตายแล้วอ่ะนะคะทั้งๆที่เมื่อกี้เพิ่งพูดคุยกันอยู่เลยนะคะแล้วก็มีฉากที่ทำความเคารพหลุมศพของเบนจามินด้วยนะคะแล้วก็มีแลกดาวสองดวงแล้วก็เปลี่ยนชื่อของเขาเป็นเบนเพื่อแบบสนองความปรารถนาของเขานะคะและเบนที่จะได้เรียนหนังสือนั่นเองโอ้มันก็แบบเศร้า <laughs> เอาล่ะค่ะส่วนเป่ยเสี่ยวนานนะคะก็นักแสดงที่รับบทนี้คือคุณหลิวหยงซีค่ะออกไปดื่มเหล้านะคะเมื่อเธอนั้นคิดถึงเบนจามินนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นก็ไม่มีความตั้งใจที่จะไปรักใครอีกเลยค่ะอยู่นะคะเป็นโสดตลอดไปนะคะรักอยู่คนเดียวคือเบนจามินนั่นเองแล้วก็รอเวลาที่แบบเออจะได้เจอกันในอีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้ยเศร้าเศร้า <laughs> นี่ขนาดเนาะจบไปพักหนึ่งแล้วน่าจะสองอาทิตย์แล้วนะคะเล่าอีกก็แบบน้ำตาก็ลุ่มๆขึ้นมาอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นแบบเรื่องที่ซาบซึ้งมากเพื่อนๆเป็นเรื่องที่ดีมากจริงๆแต่มันก็ดิ่งมากจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสเนาะโอกาสแล้วก็ใจแข็งนิดนึงต้องไม่ดิ่งไปกับบทละครนะคะก็ไปดูเรื่องนี้กันได้ค่ะส่วนท่านใดที่แบบเรื่องนี้ไม่มีแปลไทยนะสิจริงๆอยากให้อยากให้หลายๆท่านได้อ่านกันนะคะเพราะเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีใครที่อยากจะทำงานแบบเนี้ยไม่อยากจะทำงานอาสาสมัครในเรื่องของการกู้ระเบิดของการช่วยชีวิตของผู้อื่นเพราะว่า เพราะว่ายังไงดี <laughs> เพราะว่าถ้าเห็นในละครคือตายกันเรียบเลยนะคะไม่เหลืออะไรที่ดีๆเอาไว้เป็นเป็นสิ่งที่แบบเอ่อเป็นเครื่องเตือนใจหรือว่าเป็นผลิตผลของพวกเขาเลยเอาไว้ในอนาคตพวกเขายังมีความหวังอะไรเงี้ยไม่มีเลยแต่ถ้าเป็นในนิยายเพื่อนๆจะเห็นว่าโอ้โหค่ะเป็นอาสาสมัครนั้นไม่ได้เลวร้ายเป็นอาสาสมัครนั้นมีเกียรติแล้วก็เป็นที่ชื่นชมของลูกหลานแล้วก็เพื่อนฝูงนะคะที่แบบเขายังมีชีวิตอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนก็จะให้ความเคารพครอบครัวด้วยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆเลยหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ